สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมในช่องตามบีมมานะครับคลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันสงกรานต์นะครับเหมือนเดิมครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันปีใหม่ไทยครับผม อ่ะทำอะไรไหมวันนี้
ฮะ
ทำอะไรวันนี้
ฮัดยำวุ้นเส้น
ทำยำวุ้นเส้นนะ อ๋อแม่เตรียมเตรียมเครื่องไว้พอสมควรเลยนะครับเตรียมเครื่องไว้ทำยำวุ้นเส้นนะครับอันนี้มี หมูแล้วนะครับมีวุ้นเส้นแล้ว ส่วนส่วนอันนี้เป็นเป็น ไก่ชุบเกล็ดขนมปังนะครับวิธีง่ายๆครับผมผมหมักไก่อันนี้ผมหมักไว้เองครับผมผมหมักไก่แล้วก็เอาไก่คลุกแป้งนะครับแล้วก็เติมน้ำนิดนึงครับผมแล้วก็เอาไปคลุกใน ไข่ไก่นะครับแล้วก็เอามาคลุกเกล็ดขนมปังนะครับแต่ที่มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยติดนะครับเดี๋ยวว่าเกล็ดขนมปังมันใกล้จะหมดแล้วครับผม เดี๋ยว ทำอะไรก่อนนะนี่ยำวุ้นเส้นกับทอดไก่ไหม
ทอดได้เลยก็ไม่ใช่เลยทักไม่ออก
อืมไปทอดไก่ก่อนว่านะก่อนยำวุ้นเส้นนะขนาดนะ
นี่ยำก็ได้วุ้นเส้นนี่ก็ยำ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปรอชมกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตามบีมมาด้วยครับผม ครับผมอันดับแรกเรามาทอดไก่กันก่อนครับผม นี่เลยครับผม เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะครับรอไฟทำงานไปครับผม เริ่มทอดไก่กันเลยครับผม อันนี้เป็นความทรงจำสมัยเด็กของหลายๆคนนะครับไก่ทอดหน้าโรงเรียนนะครับกินกับซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังชอบอยู่ครับผม
ทอดมะเขือเทศอันแม่ที่ถุงมาเลยไปบนบ้านนะ
อืม
อย่าเอามากิน ก็บอกว่าส้มไอ้ของไอ้ไม่ยากต้องซื้อติดตัวที่ซื้อซอสมะเขือเทศเลยอะไรต่ออะไรไม่รู้บ้านเรามีซอสนั้น
ไล่ย่าง
เป็นมะเร็ง
อ่าครับผมเดี๋ยวรอครับผม เริ่มสวยมากเลยครับผมใกล้จะได้แล้วครับผมของชอบผมเองครับผม <laughs> ใครชอบกินบ้างครับผมคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ
น่าว่าได้เลย รถเหรอ
อันนี้รอบที่สองนะครับอันนี้ผมจะถ่ายแบบคร่าวๆนะครับผมเพราะว่า จะทำให้คลิปยืดเยื้อและน่าเบื่อนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับคลิปนี้ถ่ายตอนวันสงกรานต์วันที่สองนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ปล่อยวันไหนครับผม เร็วสุดก็อาจจะปล่อยวันนี้เลยครับวันที่ถ่ายครับแต่ช้าสุดก็อาจจะปล่อยหลังสงกรานต์ครับผม อย่างแรกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไก่ชุบเกล็ดขนมปังนะครับผม เดี๋ยวคุณผู้ชมไปรอชมยำวุ้นเส้นกันนะครับผมวันนี้ง่ายๆนะครับ ช่องตามบีมมาไม่ได้ทำแกงอะไรวันนี้ก็ถ่ายคลิปเป็นคลิปง่ายๆนะครับสบายๆครับผม ครับผมแม่มาเตรียมเครื่องครับผมมาเตรียมเครื่อง ยำวุ้นเส้นนะครับผมแต่ก็เตรียมไว้ เกือบเสร็จแล้วครับผมอันนี้ หมูนะครับวันนี้ไม่ ไม่มีกุ้งไม่มีอะไรใส่นะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะครับก็เลยใช้แค่หมูสับครับผม
ดูนะ
อร่อยเลยครับ
ใส่นะอ๋อใส่หมดไหมหมดนะ
มดก็ได้อันนี้ใส่ใส่ยำวุ้นเส้นอะไรใส่ก่อนอะไรใส่หลังก็แบบ
ไหวก็ไม่รู้จะได้ กินมันคลุกๆเดี๋ยวจะกับคลุก
คลุกๆเดี๋ยวก็เหมือนกันครับผม อ่าเดี๋ยวให้แม่หั่นหอมไปก่อนนะครับ อ่า ครับผมต่อไปหั่นพริกครับผม ใครชอบใครชอบเผ็ดเยอะอะไรเยอะครับผมไม่กินเผ็ดไม่ต้องใส่ครับผม ไม่คนใต้เม้นกันเลยมั้งครับผมว่าทำยำวุ้นเส้นนี่ทำเพื่ออร่อยกับคนใต้เม้นเข้ามาได้ครับผม หรือว่าพี่น้องภาคอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม เอาแม่ใส่เลยใส่ก่อน
ลอยไหมนี่
เดี๋ยวใส่ไปก่อน อ่าใส่พริกลงไปครับผม ต่อไปเป็นหอมแดงครับผมแต่แต่ขนาดเท่านี้ผมว่าน่าจะหอมแขกนะครับผม
โอ้ ต้มแค่อันนี้
หอมแขกครับผม
ต้มประมาณ
มันก็กินเหมือนกับ หอมแดงธรรมดาเลยใช่ไหม
อืม
อืมใส่ลงไปครับผม ผมชอบนะครับ
ย่ายไปไหม
ได้เลยอร่อยดีอ่ะอันใหญ่ๆนะครับยิ่งอร่อยครับผม ต่อไปเป็นหมูยอครับผมเขินเลยครับผมหมูยอ หมูยอหมูยอ ง่ายๆนะครับคลิปวันนี้ครับคุณผู้ชมช่องตามบีมมานะครับตั้งสามร้อยกว่าคนที่ subscribe อยู่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม อ่า ใส่หมูยอลงไปครับผม ได้เลยครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปครับผม
อืดหมดเลยจริงอะ
อืมน่าจะเริ่มอืดแล้วครับเพราะเมื่อกี้ลวกเสร็จแล้วก็เราไปทอดไก่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ครับขอใส่วุ้นเส้นให้หมดก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับผม เติมมะนาวลงไปครับผม
นี่ได้ประมาณนี้อ่ะ
หนึ่งหนึ่งกะละมังครับผม อันนี้เอาจริงๆก็เหมือนกับหัดหัดหัดทำนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้กินบ่อยนะครับยำวุ้นเส้น <laughs> แต่ถ้าแกงอะไรก็คือช่องตามบีมมาถนัดครับผมถ้าเป็นแกงใต้นะครับ ยำวุ้นเส้นอันนี้ต้องให้แม่ค้ายำมาคอมเมนต์บอกนะครับหรือว่าคนที่ชอบกินมาบอกนะครับว่าทำยังไงถึงจะอร่อยนะครับแล้วก็ต้องใส่อะไรบ้างครับผม น้ำกระเทียมดองครับผมเฮ้ยใส่หมดเลยเหรอ
หมดเลย
ใส่หมดเลยนะครับน้ำกระเทียมกระเทียมดองหนึ่งกระปุก หนึ่งกระปุกเล็กๆอืมแม่
เราควรเลยน้องไป
แล้วก็คนครับผม
เราไปคนกันหน้าเลยคนยากตรงนี้
อืม ขั้นตอนนี้มนุษย์ครับผม
ไม่เริ่มมัน
คน
เออ ยังไม่ได้ใช้ลูกสีที่ร้อยเปลือพี่
ขั้นตอนนี้เติมซีอิ๊วหรือว่าเติมน้ำปลาครับผม <laughs> ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
สีมันจะไม่เค็ม
ซีอิ๊วมันไม่เค็มนะครับใส่ไปได้เยอะๆเลยครับผมอ่าเดี๋ยวลองกวนเลยก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองคนเลยคนดูก่อนนะครับก่อนไปครับผม ต่อไปนะครับต่อไป ต้นหอมผักชีครับผมขาดไม่ได้เลยครับต้นหอมผักชีครับ ส่วนใหญ่ทุกเมนูครับผมเอามาใส่ก่อนไหมอ่ะ ใส่ดูก่อนครับผม อ่า คนเลยครับผมแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับ
อย่างเลย
ยังอะไรเลยนี่
น้ำตาล
รอเออใช่ใช่ใช่ครับผมยังยังยังมีน้ำตาลด้วยนะครับ
ใส่ลงไป
น้ำตาลครับผม <laughs> ถ่ายตะกุกตะกักนิดหน่อยนะผมคลิปนี้ครับผมแปลกๆนะครับปกติจะถ่ายแค่แกงครับผม
นัวไปเลยไปเลยไปเลย
อ่าเดี๋ยวมาคนครับผม
ไปเลยน้ำเลยไปเลย
ตอนนี้นะครับผมวัตถุดิบทุกอย่างอยู่รวมในนี้แล้วครับผมแค่คนให้มันเข้ากันก็สามารถรับประทานได้แล้วครับผม เดี๋ยวข้ามไปดูตอนชิมให้ดูเลยก็ได้ครับผม มาครับผม มากินยำวุ้นเส้นกับไก่ทอดกันนะครับอันนี้ตักใส่ถ้วยแบ่งของแต่ละคนแล้วนะครับ <laughs> เตรียมพร้อมนะครับ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปที่ทางฝั่งแม่ครับผม อ่ะชิมโชว์เลยเห็นไหม บรรยากาศมืดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแสงแสง คือมั่งกินได้ไหม
กินได้
อันนี้ก็คือเอาจริงๆก็คือแบบไม่ค่อยได้ทำกินกันนะครับผม ช่องตามบีมมาถนัดแบบแนวแกงมากกว่านะครับ วันนี้มาทำเป็นยำกินกันนะครับผม <laughs> แต่ก็กินได้ครับผม
แต่ก็กินได้
อ๋ออีกคำหนึ่งแตงกวาแตงกันแตงกันไก่ทอดกันไหม แตงกวา ไก่
มันแบบแบบฟักอืม
ไก่ทอดนี่ก็คล้ายเหมือนที่เขา ไก่ทอดตัวนี้นะครับก็เหมือนที่เขาขายกันเลยนะครับผมรสชาตินะครับแต่หน้าตาอาจจะไม่ค่อย เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเข้าข้างตัวเองนะครับที่เขาขายคือไก่น้อยนะครับแป้งหนาครับ ของผมเนื้อไก่หนากว่าแป้งครับผม
มันใส่ลงแบบมั้ง
อ่ามา ดำเลยครับผมตอนนี้ย้อนแสงนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดแสงนิดนึง อ่า ชิม โอ้ยโอ้ยแสงแสง เอาปือมั่งท่านบอกลอง
อร่อย
อืมย้อนแสงครับผมขอขอไปด้วยนะครับย้อนแสงนะครับ ถ่ายออกมาย้อนแสง
โอ้พี่นะบิน
อ่าช้อนช้อนนั่ง เดี๋ยวผมลองชิมดูบ้างครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายหน้าผมนะครับ เพราะคลิปนี้ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับผม
อืม
อุ้ย เท้าเท้าเท้า สุดยอดครับผม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับผม ใส่กระเทียมดองเข้าไปครับผม มันมีความหวานนิดนึงนะครับ ในกระเทียมดองนะครับ มันจะมีความหวานแล้วก็ รสชาติมันจะออกแปลกๆนะครับอธิบายไม่ถูกนะครับแต่มันทำให้รสชาติ กลมกล่อมขึ้นมานะครับ ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นมา อันนี้ก็ใส่เป็นหนึ่งกระปุกเลยนะครับเพราะอันนี้ก็ยำพอสมควรอยู่ครับผม
อย่ามานั่นนะบีบวันหนู
แล้วก็อันนี้ไก่ทอดนะครับไก่ทอดในโรงเรียนครับผมง่ายๆครับผมวันนี้นะครับเป็น ช่วงวันหยุดตอนสงกรานต์นะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับผมวันที่สองของการของสงกรานต์นะครับคลิปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ คุณผู้ชมไปไหนกันบ้างครับผมช่วงนี้ครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตามบีมมาด้วยครับที่สำคัญนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้ช่องตามบีมมานะครับผมให้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับผมจะได้มีทุนมาทำช่องตามบีมมาครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ